คุณเคยประสบปัญหาการปวดหลังระหว่างการยกของหนักไหมคะ วันนี้นะคะเรามีงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยโซลมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ก็ได้ทำอุปกรณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่า MR Exosuit โดยเรานะคะก็จะสวมใส่อุปกรณ์นี้เข้าไปนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ปรับเปลี่ยนท่าทางในการยกของของเราเนี่ยให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดโอกาสในการเกิดการบาดเจ็บนั่นเองค่ะ เปรียบเทียบนะคะระหว่างการที่เรายกของแบบทั่วไปนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะเน้นการก้มมากกว่าการที่เราจะย่อเข่าลงไปถูกไหมคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการปวดหลังอะไรต่างๆ นานาที่เราพบเจอกันนะคะ โดยเมื่อเกิดการก้มนะคะ ก็จะมีแรงต้านจากตัวอุปกรณ์นะคะทำให้เป็นการบังคับตัวเรานะคะ ให้ย่อเข่าลงไปแทนที่เราจะก้มลงนั่นเองค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ก็ได้มีการทดลองกับ subject จำนวน 10 คน เพราะว่ามีถึง 9 คนเลยนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนท่าทางให้เป็นการย่อเข่าแทนที่จะก้มลงไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตรงนี้ได้นะคะ เจ้าน้อง MR Exosuit เนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะ